ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะผู้เขารับชมทางช่องฟูเฟื่องนำโชคครับ อ่าอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อนี้ผมก็จะพี่น้องได้เห็นพระรำพิธีของอาจารย์พยัคฆ์เขี้ยวดาบ ซึ่งวันนี้ปู่นาคเฮาก็จะได้ทำพิธี อยู่นี่แหละครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกษมชัยใจกลอยครับ
ครับกระเบิ
ครับเราวันนี้
งไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ
ที่ วัดบางนางบุญปทุมธานีครับ วันนี้จะเป็นพิธีไหว้ครูครอบครูของอาจารย์
นี่
ตัวอย่างนั้น
แม่ครูเพิ่นก็กำลังเตรียมผลไม้รากไม้ต่างๆเนาะครับ
ว่า
ในการ
ขึ้นอีกเกษมชัยเป็นขึ้นที่สองนะครับเดี๋ยวนอนอยู่ที่
สักการะบูชา
ศาลาบัดตรงนี้ครับขึ้นกับฟันดีพี่น้องฟันดีมากเลยนะในช่วงนี้ทางแค่ครับและแม่ผู้ การหลอด เตรียม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสบายดีครับช่วงนี้ดูดี
ดีที่สุด
ครับ
เป็นไงจัด
ผมก็จำกันได้ครับพี่กายนี่อาจารย์โชคดีโมนธรรมดาเนี่ย
ครับพี่กายนี่ลุงครับขึ้นมาหลายอยู่
อ่า อ่า อ่า
กลับมา ช่วงนี้มันก็คือจังหวะมันมันหายหายไปเนี่ย
เป็นเป็นช่วง
เป็นช่วงครับเป็นช่วงช่วงเขากอบโกยเขาก็
แม่นครับชัดเจน
ช่วงนั้นมันเอาเอาเอาหนักบ่ได้เพราะเขาก็เขาทุนน้ำพันหลาย
ครับ
ก็พอมาหลังมามัน มาอาศัยว่าลงทุนหลายมันก็มันเป็นลักษณะนั้นแหละ
แต่ว่าสิมาเอาเนี่ยอาจารย์ว่าช่วงเขาพรรษาแล้ว
กับว่า อ่ามัน เบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งไล่ไปไล่มาล่ะมันก็สิมีอยู่ครับบางหันก็
ครับ
มันบ่ตามเนาะมันใจหลายไปใส่บางหันนี่
อ่าฮะ
เกือบได้ครับเกือบได้
แต่ว่างวดนี้เดี๋ยวอาจารย์นะวันที่สิบหกเนี่ยเอา
อืม
เอางวดอยู่ครับ
อ่า
ครับผม
เอางวดนี่เนาะงวดนี่ก็
ชื่นชอบ
มักบ่ครับมันมักผมมัก ไอ้ เก้า ห้าสามครับ
เก้าหาสาม
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
มีเก้ามีหามีสามนั่นนะครับโอ
ครับตัวมักได้ครับตัวนี้
ครั้บ นี่นี่เป็นแนวทางของอาจารย์หลอด
แม่นครับตัวนี้
คือกันเลยนะครับ อาจารย์พยัคฆ์ก็คือเก้าหาคือกันถ้าเกษมนี่เก้าหาเจ็ด
อาจารย์พยัคฆ์เก้าห้าครับ
อ๋อ
อ้าว
ครับมันก็ตรงกันเนาะเอาแต่นั่นก็จะเรียน
อาจารย์ว่าเก้าหาสามเอาอะไรอะไรก็เกิด
ก็จะตัดเลนสอง
ก็
ขึ้นได้
ก็ให้พี่น้องเขาพิจาร
เนาะครับเนาะ
นี่ครับ
พิจารณาเอา
ลองเบิ่งครับว่ามันสิเข้าแต่มันก็มาแบบแนวทางมันมาไกลๆกันอยู่เนาะบ่บ่ไปไกลกันครับ
แต่ว่าที่แน่ๆวันนี้นะครับ
ครับ
พิธีบ่ายผู้หรือบวงสรวง
ครับ
มีช็อตเด็ดอีก
นี่ครับ
สิ่งเด็ดทำได้นี่
ครับยังมีช็อตเด็ดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งอีก
รอชมนะอาจารย์นะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์หลอดครับ
อ่านี่คือ อาจารย์หลอดนะครับคงจำกันในปีกายนี่
โอ้ยจะเป็นยากเนาะ
เมื่อเป็นล่างนะครับเอกมาแต่จะว่า
ยากแต่เศร้าเลยตั้งคุณ
อาจารย์ยังใช้มือ
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดมือครับ
ว่ามัน
ครับ
ว่ามันหนีไปตกห้องคุณเรียกตั้งคุณ
คงจำกันได้ช่วงเดือน
ช่วงนั้นมันกำลังขึ้นนะครับ
เหมือนเรา
พฤศจิกายนตุลาได้
ประมาณครับประมาณ
โอ้
มานี่มานี่ลงมานี่เร็ว
พ่อพ่อผมนะ
โอ้ แม่นหยังล่ะเนาะบาดก็เห็นแตะข้อพวเนาะ
แต่บางท่านว่าเกษตรคือบ่ไร่สนแต่ว่าพอดีรอโอกาสนะครับโอกาสก็คือเสียงเพลงว่าได้เปิดเบิดมือเบิดเว้นเบิดขึ้น พอมีเสียงเพลงครับไล่ก็ได้วันนี้อยากดูไว้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เรียนเชิญเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมาร่วมงานไหว้ครูเพื่อเป็นสิริมงคล
อืม
แก่ตัวเจ้าของ
ครับ
เพราะว่ามันมีการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพร้อมผู้หนักเขาสิเฮ็ดทำพิธีด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นพิธีที่ปีหนึ่งมีหนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง
ครับ
หาโอกาสหายาก
ว่าง่ายว่าสิมีการสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
แม่นค่ะ
ขอครับว่าอโหสิกรรมพร้อม
แม่นค่ะ
อ่า
นี่แหละครับ
ครับครับครับ
เริ่มจากโมงนะครับประมาณจากโมง
พิธีเริ่มเก้าโมง
เก้าโมงเช้า
บวงสรวงแล้วก็
ครับ
พอเสร็จจากบวงสรวงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถวายเพลพระ
ครับ
ถวายเพลพระแล้วพักพักพักกินข้าวกันแป๊บหนึ่งแล้วก็พิธีไหว้ครูทำแล้วก็ครูจักต่อ
ครับ
น่าจะเสร็จประมาณบ่ายสาม
ประมาณบ่ายสาม
หรือสี่โมงค่ะ
ครับเอาวันนี้
ประมาณนี้นะคะ
รอชมเลยสดเป็นยาวนะครับขอบคุณมากคร
ครับ
ค่ะผู้ใดัมาท่านกับบ่าวมาเด้อค่ะเด้อ
บ ดีครับ มาครับมาอยู่ที่วัด
วัดบางนางบุญ
วัดบางนางบุญ
อำเภอเมืองปทุมธานี
ครับผม เตรียมนะครับมาท่านกับมาได้พี่น้องเด้อ
สำหรับพี่น้อง สำหรับลูกศิษย์ลูกหา
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ
ก็อยากมา
ไหว้ผู้ขอบผู้
สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ขอกราบเรียนเชิญนะพี่น้องเด้อ
มีพิธีบวงสรวงพร้อม เริ่มประมาณสามโมงเช้าเก้านาฬิกานะครับ งามยามดี ที่บวงสรวงแล้วจริงๆถวายพระเพท องค์หลวงตาแล้วก็ต่อไปกับพิธี
ครับก็ขอ ครับก็ก็จังใดก็ดีเนาะพี่น้องเนาะคันผู้มาได้ก็มาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุโขสุคนผู้เข้ารับชม อ่าทางช่องฟูเฟื่องเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำเด้อพี่น้องเด้อ หามีแนวทางดีๆบางหันจานหลอดเพิ่นก็ฝากแนวทางไปแล้วเนาะครับเนาะ เออก็คือ เก้าห้าสาม ของ อาจารย์หลอดครับเพิ่นก็เคยมาบวงสรวงอยู่ดีเพิ่นก็เคยโชคดี ถือเที่ยหลายครับเพิ่นก็ได้ ครับได้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทางช่องฟูเฟื่องน้ำแน่ด้วยครับเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับพ้อกันในคลิปหน้าในช่วงทำพิธีเนาะครับเนาะ